ว่าฉันจะรักเธอได้อย่างไร เมื่อใจรู้ดีว่าดีไม่พอ ไม่อาจ
เออ
สวัสดีค่ะคุณป้อม
สวัสดีค่ะ
เร็วเร็วเร็วช่วยยกกระเป๋าน้องน้อย
เออนี่เอาไปไว้ที่ห้องป้อมเลยนะ
ค่ะ
พี่เผือกพี่เผือกพี่เผือก
ฮะ
อ่ะน้องเขาโมโหอะไรหรอ
ไม่รู้สิครับขาไปก็ยังดีๆนะครับขากลับเนี่ยหน้าหงิกซะอย่างนั้นน่ะโอ้
อืม
ยโอ้ยลืมเลยมัวแต่กลัวเจ้านายอยู่
ลืมอะไรอ่ะ
เฮ้
เอ้าเฮ้ยนี่มันภาชนะของดาวนี่
หนูดาวเนี่ยฝากเอามาให้ตอนที่คุณป้อมไม่อยู่เขาฝากให้ผมเนี่ยเอาไปให้
เฮ้ยอย่าพูดอย่าปริปากให้ใครรู้เรื่องนี้เป็นอันขาดเข้าใจไหมพี่เผือก อืมถ้าอาน้องรู้เรื่องนี้เข้านะมีหวังบ้านแตกแน่ๆเพราะฉะนั้นพี่เผือกจะให้อาน้องรู้เรื่องนี้ไม่ได้เป็นอันขาด
ว่าแต่ว่าหนูดาวเนี่ยฝากให้ผมเอาไปให้คุณ
ป้อมรู้แล้วป้อมรู้เดี๋ยวป้อมมาจัดการเองพี่เผือกอย่าพูดไปก็แล้วกัน ตกลงไหม สัญญานะ
ว่าแต่
ปิดปากให้สนิท ไม่อย่างนั้นป้อมจะฟ้องอาน้องว่าพี่เผือกอะยังไม่เลิกเล่นบอล
เออได้ครับสัญญาด้วยเกียรติของแมนยูครับ ปิดปาก
ในที่สุดเราก็ได้กลับมาอยู่กับแม่กับน้าดวงสักที ไม่ต้องทนคิดถึงบ้านอีกแล้ว แต่กลายเป็นคิดถึงซิสเตอร์ คิดถึงป้อม คิดถึงคนอื่นแทน คุณผู้ปกครองใจดี ป่านนี้ คุณคงจะได้รับผ้าเช็ดหน้าที่หนูถักให้คุณแล้ว แล้วมันจะถูกใจคุณไหมนะ อยากรู้จัง
อะไรอะป้อม
ก็ผ้าเช็ดหน้าที่ดาวตั้งใจทำเองกับมือไงดาวเขาฝากมาให้พี่ปุ๊
จริงเหรอ
อืม
เฮ้ย
<coughs> อยากได้หรอ
อยากดีถามได้เอามาเร็ว
โอ๊ยไม่
เอามาเร็ว
โอ๊ยไม่
เอามานะป้อมป้อม
อ้าวพี่โป๊เจ็บ
ไม่ป้อมเอามาเอามา
ไม่ไม่แบบว่าไม่ไม่
เฮ้ย
เฮ้ยนี่ของสำคัญขนาดนี้จะเอาไปง่ายๆได้ยังไงล่ะรู้ไหมว่าป้อมต้องเสี่ยงอันตรายขนาดไหนกว่าจะได้มาเนี่ย ของแบบนี้เนี่ยนะมันก็ต้องมีค่าเหนื่อยกันหน่อย
ร้อยหนึ่งโอเคป่ะ
อีนอร์เวย์
เฮ้ยอย่าเคี่ยวหน่อยเลยป้อม
ไอ้พี่ปูบอกว่าเจ็บเลย
เคี่ยวไปหน่อยเลยเอามาเอามาเอามานะเฮ้ย
โอ้ย
เอามานะป้อม
โอ้ยไม่ไม่ก็บอกว่าไม่
เอามานะป้อมเอามานะป้อมเอามา
ให้นะไอ้
เอามานะป้อมเฮ้ย
เฮ้ย
ป้อม
ไอ้พี่โป๊หยุดเลยหยุดเดี๋ยวนี้นะบอกให้หยุดไง พี่โป๊ หืมโอ้ย
เฮ้ยปล่อย
มันไม่ไปไม่ไอ้หยุด
ปล่อยปล่อย
นี่โอ้ยเหนื่อยแล้วนะ นี่หยุดดิ
เฮ้ยอย่าดึงดิ
บอกให้
ดึงดิโอ้ย
ไอ้นี่
อ่ะน้อง
ผ้าเช็ดหน้าผืนเนี่ย มาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
เออ คือ คือว่าเออ
ของผมเองครับ น้องดาวเขาฝากมาให้ผม
แกว่าอะไรนะ
นี่คือสิ่งที่คุณบอกว่าคุณเคยอยากได้ หนูทำมาให้คุณค่ะ
ผ้าเช็ดหน้าผืนเนี่ย ดาวทำให้แกงั้นเหรอ
ใช่แล้วครับ ผ้าเช็ดหน้าผืนนี้ดาวเขาตั้งใจทำให้ผมกับมือเลยนะครับป้าน้อง เห็นไหมล่ะครับ ว่าดาวเขาน่ารักขนาดไหน ผมขอคืนด้วยนะครับ อ่ะน้อง
เอ้า โอ้ย
อ่ะน้อง เอาของผมขึ้นมานะน้องอ่ะน้อง เอาของผมขึ้นมา เอาของผมขึ้นมา อ่ะน้อง
ว่าฉันจะรักเธอได้อย่างไร เมื่อใจรู้ดีว่าดีไม่พอ ไม่อาจขอแม้เพียงให้เธอสนใจ